ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ก็ไม่ได้เปิดคลิปแบบนี้นานแล้วนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FillTER TH การอีกแล้วนะฮะ ช่องแท้ช่องเดียวต้องมีคำว่าอีกแล้วนะฮะ โอเค จะย้ำอะไรกันนะกันหนานะครับ มันดูที่กิจกรรม Booyah กันเลยนะครับผม ตอนนี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็ถึง 20 พันล้านแล้วนะเดี๋ยว ตอนนี้นะครับผมก็ได้แลกของพวกนี้ไปหมดแล้วนะครับ จาก100กว่าโทเค็นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะมาบวกเลขให้ทุกคนดูกัน เอ้ย จะบวกได้ยังไงปะโทจะมาบอกนะครับว่าทุกคนนะครับ ต้องเตรียมกี่โทเค็นนะครับ เพื่อแลกชุดนี้นะครับ ถ้าใครไม่อยากได้ตรา Booyah Day นี่ก็ไม่ต้องเอาก็ได้นะครับ ทุกคน3บวก40เอ้ยไม่ใช่30บวก40เป็น70นะครับ70บวก20เป็น90นะครับ90บวก10เป็น100ทั้งหมดนะครับ ใช้150โทเค็นด้วยกันนะครับทุกคนนะ150โทเค็นนะครับ แต่ถ้ามันไม่ตรงก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่วันนี้นะครับเราในเมื่อเราแลกมาแล้วนะครับของนะครับ ในเมื่อเราแลกมาแล้วเราก็ต้องให้ทุกคนดูสิครับ เผื่อบางคนยังแลกไม่ได้เอากระเป๋าไปไหนนี่อย่าบอกนะเซิร์ฟล่ม <laughs> หากระเป๋าไม่เจอครับ กระเป๋าจะเป็นเหลืองๆอ่ะทุกคนโอ้ว่านี่ไงกล่องดวงใจก็ยังมีปะโถเรากลับไปดูก่อนมันมีอะไรบ้างวะ อันนี้อะไรก็ไอวอลหรือเปล่าทุกคน เฮ้ยอาจจะเป็นระเบิดนะ อาจจะเป็นระเบิด เดี๋ยวดูก่อนแป๊บนึงโอ้ย เดี๋ยวมาดูที่คลังอาวุธนะครับ ไม่น่าใช่กระเป๋านะทุกคน อ๋อ นี่ไงทุกคน เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ ตึ้งไม่ค่อยสวยนะ แต่ก็ใช้ได้นะครับ มันเหมือนจุดประทัดตรงเนี้ย เนี่ยมันเหมือนเอาไฟมาจุดตรงหัวไอเนี่ย แล้วก็ปึ้งไปเลย แล้วก็โยนไปแล้วมันก็แตกเหมือนอันนี้ นี่นะครับ ระเบิดก็จะเป็นไม่ใช่นี้ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็รูปร่างก็สวยใช้ได้เลยนะครับ แต่ผมไม่รู้จะเอาหาระเบิดมาจากไหน อ๋อ โหมด 4v4 นะครับ เดี๋ยวผมไปหา เดี๋ยวผมไป ให้ดูนะครับ ในโหมด 4v4 เนาะ โอเค ไป let's go โอเค เดี๋ยวเราจะมาซื้อระเบิดกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราให้ดูระเบิดเด้อ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเย็ดขี้เย็ดขี้ เดี๋ยวเรามาดูระเบิดกันดีกว่า อ้าว ปะโถมาปีตะกินนะ ตอนนี้ก็ได้ระเบิดมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะถือให้ดูนี่ ตอนถือก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เวลาโยน ดูเวลาแตกนะครับ อุ้ย สวยอยู่นะ เดี๋ยวนะครับ นี่ก็ใช้ได้นะ แต่ตอนนี้ไม่มีปืนเดี๋ยว ต่อไปนะครับ จะ ให้ดูกล่องศพนะครับ ก็นี่นะครับ ก็เป็นกล่องศพนะครับ เพราะว่าผมฆ่าคนไม่ได้ก็เลยต้อง เอามาให้ดูในนี้แหละครับ ฆ่าคนไม่ได้นะครับ ก็ ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเนาะ ก็สวยนะ ถือใช้ได้อยู่ แต่ผมปรับเอฟเฟกต์แบบ ปานกลางไง ผมไม่ได้แล้ว นี่เดี๋ยวให้ดูเอฟเฟกต์ กราฟิกมาตรฐานนะครับ ก็คือถ้าปรับสูงมันจะแหลกเลยล่ะ เครื่องผม เดี๋ยวปรับสูงให้ นี่เดี๋ยวแป๊บนึง นี่แหละครับทุกคน เดี๋ยวปรับสูงแล้วนะครับ มันก็ภาพคมชัดขึ้นเห็นไหม เดี๋ยวให้ดูกล่องศพ นี่ก็ดูสวยขึ้นนะครับ ก็ได้อยู่นะ ก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็เป็นร่มชูชีพนะครับ ไหนเอ่ย แลกมาแล้ว แลกมาแล้ว อันไหนเนาะ ร่มบูย่าอยู่ไหนวะ นี่นะครับ อันนี้นะครับ ก็สวยนะครับ แต่ว่าดูรกๆไปหน่อยเนาะนะครับ ก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ก็กดกระดิ่งนะครับ โอเค บ๊ายบาย see you again next time เว้ย เอาอีกแล้วไอ้เหี้ยแอปอัด